สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หมาน้อยธรรมดาก็จะพามาทำที่วางโทรศัพท์ดู Gps นำทาง จากไม้แขวนผ้านะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับนำไม้แขวนผ้ามาแกะเกลียวออกครับตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นนำปากกาเคมีมาแบ่งจุดกึ่งกลางครับ mark จุดไว้ครับ แล้วก็ mark ซ้ายขวาครับ mark ห่างจากมุมขอบโทรศัพท์ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เข้ามาด้านในข้างละประมาณ 1-2 เซนติเมตรครับ โดยประมาณครับ จากนั้นก็ใช้คีมนะครับ ดัดครับผม ใช้คีมดัดครับให้ได้ตามคลิปวิดีโอครับ รูปร่างประมาณนี้ครับ นี่ครับ เพื่อวางโทรศัพท์นะครับ จากนั้นก็นำปากกาเคมีครับมา mark ครับ ใต้ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ นี่ครับ mark ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นก็ใช้คีมดัดครับผม ดัดซ้ายขวาครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับผม ให้ได้รูปร่างลักษณะประมาณนี้ครับ ตามคลิปครับ จากนั้นให้เพื่อนๆดัดต่อเลยนะครับ ดัดตามคลิปวิดีโอครับ เราจะทำเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกตรงกลางนะครับ ไว้ล็อกโทรศัพท์นะครับ ตรงกลางครับผม จากนั้นก็ mark ครับ ตามคลิปวิดีโอครับ mark แล้วก็ใช้คีมดัดต่อครับ ดัดตามคลิปเลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็กด stop ไว้ครับ แล้วก็ดูนะครับ นี่ครับ เราจะทำเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดตัวจับตัวล็อกนะครับ โทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็ดัดกลับครับ ดัดกลับ มาทางไหนดัดกลับทางนั้นครับ นี่ครับ ดัดกลับทางเดิมเลยครับ นี่ครับทำตามคลิปเลยนะครับทำทั้งสองด้านครับ เหมือนกันครับ มาทางไหนกลับทางนั้นครับ นี่ครับ มาทางไหนกลับทางนั้น ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยากสักนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆดัดนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ นี่ครับ ก็จะได้รูปร่างลักษณะออกมาประมาณนี้ครับ จะเอาไว้ยึดโทรศัพท์นะครับ ไว้ยึดไว้จับโทรศัพท์ตรงกลางนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็เอาปากกาเคมีมา mark ครับ นี่ครับ แล้วเราก็นำคีมมาม้วนครับ ม้วนพันกันครับ ม้วนพันกันในลักษณะแบบนี้ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนครับ นี่ครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นที่เกี่ยวนะครับ ที่เกี่ยวที่ห้อยนะครับ เราจะเอาไว้ห้อยกับกระจกมองหลังรถยนต์นะครับ นี่ครับ รูปร่างลักษณะก็จะประมาณนี้ครับผม ดัดเป็นตะขอนะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ แกว่งยังไงก็ไม่ตกไม่หล่นครับผม นี่ครับ ที่ห้อยโทรศัพท์สำหรับ GPS นำทาง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ